เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่าน อยู่กับผม Nutyo ใน Summoners War Sky Arena ครับ หลังจาก balance patch ครั้งล่าสุดมาก็ทำให้คุกกี้ Hollyberry ธาตุไฟนะครับผม หรือว่าป้าไฟที่เราเรียกกันเนี่ย แข็งแกร่งขึ้นมาทันตา แข็งแบบว่าไม่น่าเชื่อสามารถหยิบมาเล่นใน RTA แล้วแบบเป็นตัว force ban ได้ และถ้าปล่อยนางลงเนี่ยมีปัญหาแน่นอนครับ วันนี้ผมได้เอาไปทดลองใช้ใน RTA หลายเกมอยู่แล้วพบว่ามัน work มาก ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผม balance patch รอบนี้ทำไมถึงทำให้ป้าไฟแข็งแกร่ง ก็คือเขาปรับ skill 3 มาครับ จากเดิมเนี่ยมันมีความขัดแย้งของ skill อยู่ก็คือ ถ้าเราทำป้าเร็วๆออกไปกันเพื่อนก่อนใช่ไหม แต่ว่าด้วยความที่ speed สูงมันก็ทำให้มันเข้า turn เร็ว มันก็จะกันได้แค่แป๊บเดียว แต่ตอนนี้เขาปรับให้ เวลาเรากาง Hollyberry Shield เนี่ยครับผมกางโล่ปุ๊บเนี่ย speed ของป้าไฟจะกลับไปเป็น 100 อารมณ์แบบไม่มีบวกไม่มีอะไรเลยนะครับ ค่า speed จะอยู่ที่ 100 ไม่นับค่าบวก ไม่นับค่า lead อะไรทั้งสิ้น ก็จะทำให้เราสามารถใส่ rune Swift แบบสุดๆ เพื่อที่จะให้นางออกไปเปิดก่อนเพื่อกางโล่ให้เพื่อน และพอนางกางเสร็จปุ๊บ นางจะช้าลงแบบเท่า DK ลมอะไรอย่างนี้ไปเลยนะฮะทำให้แบบเพื่อนวน turn กันสนุกสุดมัน แต่นางก็ยังนั่งกางโล่ สร้างความแข็งแกร่งให้เพื่อนอยู่ ซึ่งโล่เนี่ยนะครับผม 200%ของพลังป้องกันตัวเอง นะฮะ แล้วก็ระหว่างที่กางโล่เนี่ยก็จะไม่ stun ด้วย นี่ครับผม มันเลยแข็งแกร่งขึ้น cooldown ของ skill อยู่ 3 turn นะครับ ส่วน skill อื่นก็ไม่ได้ปรับอะไรมาก มี skill 2เนี่ยที่ยังคอย protect เพื่อนได้ นะครับผม ไปป้องกันเพื่อนไว้ เขาเรียกว่าท่าเดียวกับมองน้ำครับ defense skill แรกก็มีโอกาสเกราะแตกด้วยนะฮะ อ่ะก็แนวทางการเล่นนะครับ แน่นอนทำ Swift ผมก็ใส่ Swift จัดเต็ม แต่ว่าไม่ได้ใส่วิวนะ rune ไม่พอ ก็ทำให้ถึกๆ จริงๆ ผมว่า def เนี่ยควรจะเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าด้วยความที่ผมเอาต้านทานด้วยมันก็เลยได้ประมาณนี้นะ ก็ทำถึกๆไว้เลย Attack ไม่ต้องขอเร็วๆ ต้านทาน100ได้ก็น่าจะดีนะ เพราะว่า โล่ของป้านะครับผม เวลาป้าใช้ปุ๊บป้าจะมีกาง buff โล่ด้วย แต่ถ้าไอ้ท่าเนี่ย ถ้าตัวป้าโดนเกราะแตก ไม่มี buff โล่อยู่เนี่ย ก็จะทำให้โดนตีหนักอยู่เหมือนกันนะ วิธีแก้ป้าก็คือหาตัวเกราะแตกไปเยอะๆนั่นแหละ ผมก็แก้อีกทีนึงโดยการทำถึกๆทำ res 100เอาไว้เผื่อ จะได้ไม่โดนเกราะแตกนะฮะ โอเค นี่ stat คร่าวๆประมาณนี้นะที่ทำไว้ rune ที่ใส่เนี่ยเป็น Swift แน่นอนอยู่แล้วเร็วขนาดนี้ เป็น Swift กับต้านทานนะครับทนทาน นี่ ชึบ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  แล้วก็ artifact ครับผม ลด crit damage ลง อันนี้ผมไม่รู้ว่าจำเป็นไหมนะ แต่ก็พยายามจะกันพวกธาตุไฟกันธาตุต่างๆ เพื่อให้นางอยู่ถึกทนมากที่สุดนะ คร่าวๆประมาณนี้ Rune Artifact Skill ไปดูใน RTA ที่ผมได้ทดลองใช้กันนะ มาขอเริ่มจากเกมนี้กันก่อนเลยนะฮะ combo ของผมเนี่ย main แล้วก็จะเป็นคู่เทพก่อน แล้วก็จะมีไบสันนินมืดอะไรก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ นี่อย่างอันนี้ผมเห็นเขาไม่ได้เร็วมาก เอาตัววัดมาตัวเดียวผมก็หยิบโซเนียไปให้เขาแบน ปุ๊บคู่เทพออกก่อนครับผม เล่นเกียรติไบสันมาเพื่อรี skill arc ไฟ แล้วป้าก็ด้วยความเร็วสูงก็กางไว้นะฮะ หลังจากนี้แหละมันก็คือความ เหมือนฝั่งตรงข้ามเอาตะเกียบมาเคาะเหล็ก <laughs> นี่ฮะ เนี่ยเขาพยายามมาเกาะแตกบ้าก็ไม่ติดนะ เนี่ย damage ทุกอันที่เราได้รับทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะ แต่ว่า damage จากระเบิดรู้สึกว่าจะเข้าอยู่นะ เนี่ย damage จากระเบิดเข้าอยู่ ปึ๊บ หนึ่งฮะ ทีละหนึ่ง นินบอกไม่เจ็บไม่เจ็บ <laughs> นี่คือความมัน นี่คือความบันเทิงครับทุกคน เนี่ยแล้วเขาก็ท้อจนออกไปเลยฮะ มาดูเกมถัดไปครับผม เกมนี้ก็ค่อนข้างเดือด แล้วก็สำหรับการ pick ของป้าไฟเนี่ยผมคิดว่าน่าจะควรจะ pick เป็น pick 4 pick 5นะถ้าเราหยิบมาประมาณ 2-3 อะไรเงี้ยเขาก็จะเตรียมตัวแก้ป้าเราได้นะ ปึ๊บอันนี้โดนก่อนป้าบไม่เป็นไรอดทนนี่พลังเลส แต่ก็ทนโอลิเวอร์ไม่ไหวฮะ โดนโอลิเวอร์รี cooldown ไปแต่ว่า เกมนี้ผมมีโพล่าแสง ผมก็จะโยนกลับมาให้คุณป้าเพื่อที่จะกางนะ ฮอลลี่เบอรี่ชิล และนี่นะฮะ หลังจากนี้คือมหกรรม Attack 91ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ <laughs> ไม่เจ็บ เนี่ยแต่ดูนะเสือมันกัดเข้าอยู่นะฮะ เหมือนโล่เขาคิดเป็นแบบ damage ที่แบบพอดีอ่ะแล้วก็นับตามฮิตนะ เนี่ยถ้าริวตีริวปั่นยังไงก็เข้าแค่หนึ่งนะ แต่ตัวที่ damage แรงๆแล้วเราโดนเจาะเกาะอยู่เนี่ยก็จะเข้าอยู่ มันจะเหมือนจะบล็อก damage ไว้ได้ตาม defense ของป้าเราตาม skill อะครับผม อันนี้ป้า ไม่มีโล่แล้วฮะ เนี่ยแต่จะเห็นว่าป้าเอาไปคุ้มกันนินจาไว้ได้แล้วป้าก็กางโล่อีกหนึ่งรอบฝั่งตรงข้ามก็จะท้อไปฮะ รอบนี้ผมเอาเพื่อนของป้ามาด้วยเป็นเพียววานิลา แล้วก็หยิบใบสันมาสุดมันนะ <laughs> ปั๊บ เนี่ยฮะปึ๊บโยนให้นิน เพื่อที่จะฆ่าเขาก่อนครับผม แล้วป้าก็กางโล่ เนี่ยมหากรรม damage เข้า1ไม่เจ็บ แล้วยิ่งไปกับไอ้คุกกี้วานิลาเนี่ยนะฮะ ด้วยความที่เขาสร้างเกราะมาเนี่ย damage เป็นศูนย์เลยฮะ <laughs> damage เป็นศูนย์ รีไปเลยฮะ ไม่เป็นไร เราถึกทนอดทนพอ นี่ฮะ เขาจะตีเราแล้วเขาก็จะท้อไปเอง เพราะว่ามันตีไม่เข้าถ้าเขาไม่ได้เอาตัวแก้มานะอันนี้ครับ แต่ก็จะมีเกมที่เขา แก้ ป้าไฟเราได้นะ ถ้าเราหยิบป้ามา เร็วๆ สัก pick 4เนี่ย เขาจะมี2 pick สุดท้ายที่เขาแก้ได้ อย่างนี้ครับ เขาก็จะเอาแคสซันด้ากับเอา คิงไฟมา แต่ผมก็มีหยิบนานะมาดักอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยป้าผมโดนรีก่อน แล้วก็เอาคู่เทพนะฮะ พยายามเอา skill ให้ป้ากลับมาก่อน เนี่ยเกมนี้เขาก็จะเอาคิงไล่ยิงทีละตัว คิงนี่คือทะลุป้าแน่นอนนะ แต่เราไม่มีทางเลือกเขาหยิบมาพร้อมคาซันด้า ผมก็ต้องเอาอาศัยเก็บโซนานะไปเรื่อยๆ เนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะน่าจะรี cooldown ป้าไฟได้อีก เนี่ย ผมก็ต้องตีตัวที่บอบบางเพื่อเก็บโซไปก่อนนะเกมนี้ เกมนี้ผมรอจังหวะ ที่จะให้ป้าได้กลางโล่แต่ป้าก็ไม่ได้กลางสักทีนะ โดนทำร้ายตลอด คือเขานับ turn นับอะไรมาดีมากเลย จังหวะเนี่ย ปับปับปับ แต่นี่นะฮะ พอผมกำลังจะกางโล่เขาก็มอบตัวไป ก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคุกกี้ฮอลลี่เบอร์รี่ ก็มันไม่ได้แบบว่า OP ขนาดที่หยิบทุกเกมแล้วแบบจะชนะหมดนะบางทีเนี่ย อย่างที่บอกตัวแก้มันก็เยอะพอสมควร คือตัวรี skill นะครับที่เร็วๆ อย่างจินไฟเนี่ยก็แก้ได้ดี ตัว damage แรงๆ แทงป้าเข้าไปเนี่ยที่มีเกราะแตกอะไรเงี้ยมันก็ยังพอได้ แต่ว่าถ้าเราหยิบมาเป็น pick ท้ายๆ หยิบเวลาเขาเล่น combo นี้มาเขาไม่มีตัวแก้ไม่มีตัวรีเนี่ยหยิบป้ามาเนี่ยคือ Impact ส่งผลต่อเกมมากๆนะฮะ ก็ใช้งานได้ดีเลย ใครที่มีก็ลองปั้นมาเล่นกันดูแล้วกันสำหรับทีม เร็วๆนะ ผมว่า ทีม Second Turn ทีมตั้งรับผมไม่รู้ว่ามันจะ work ไหมอะ แต่มันควรจะแบบมีไปกับ Lead Speed แล้วให้ป้าได้เปิดกลางก่อนอะ มันจะทำให้เราอุ่นใจมากกว่านะ และอีกอย่างเนี่ยนะครับ ถ้าเราไปเล่นกับทีมรับ แล้วเราหยิบ DK ลมเผลอมาพร้อมกับป้าเนี่ย มันทำให้ป้าเราปกป้องเพื่อนได้ไม่นาน เพราะ DK ลมมันก็ช้าอยู่แล้วนะฮะ ก็ลองหา combo กันดูแล้วกัน แต่ของผมเนี่ยจะประมาณนี้ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ นี่ rune อะไร เลดร้อยเลดร้อย <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมก่อนจากฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ